คุณก้อง
ครับ ครับ
ผมมีของเล่นใหม่มาเว้ย
อะไรวะ
ของเล่นใหม่เว้ย
อะไรวะ
คุณก้องเลือดเต็มปะ
เต็มฮะตอนนี้เต็มอยู่
เลือดเลือดเต็มไหมเต็มใช่ไหม
ใช่
นี่ปั๊มปั๊มปั๊มเด็กปั๊มไม่ได้ใช่ไหม
เออ
คุณก้องดูนะ
ครับ
ดูนะ
โอ้เย็ดไอ้เหี้ย อะไรวะ
ไอ้สัตว์กูอยู่ไม่ได้แล้ว
โอ้ย
ไอ้มอน
อยู่ไม่ได้แล้ว
มึง ไปไหน
เดี๋ยว
ตันดู
หนึ่งสอง
โอ้ยเหี้ยตายเลย
รู้เรื่อง เฮ้ยกูจะเป็นเจ้าแห่งยุทธภพไม่มีใครสู้กูได้
เป็นอีกแล้ว
กูคือ
แน่จริงไปฟันไอ้เผือก
เทพเจ้าเจไดฮะไอ้ฟันบอสเหรอ
ไปฟันไอ้เผือก
ไปฟันไปฟันไอ้ไอ้คิตตี้เนี่ย
ไททันเหรอ
ไททันคิตตี้อ่ะนะ
เออไททัน
อ๋อให้ผมไปฟันไททัน
แน่
จัด
ได
จริงเปล่า
้ ดู
หนึ่งหนึ่งเลยแหละ
เจ้ายุทธภพเจไดอ่ะผมจะฟันแม่งให้ตายเลยคอยดูนะ
โอ้โหโหโหจัดไปเลย
มาโอ้โหดาบ พกความมั่นใจมาเต็มเปี่ยมอะตอนนี้ มา
โอ้โหคนตามติดชีวิตสกอยฮะ
มาคุณดูผมไว้เนี่ยผมทำให้ดูเป็นตัวอย่าง
โอ้โหเดี๋ยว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 
มาดิ ยังไงยังไงมาดิอุ้ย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 เดี๋ยวก่อนเพื่อนเพื่อนใจเย็นๆมาดิมาดิมาดิ โอ้โอ้
กูว่า
โอ้โหโอ้โหเอ็มเค
ผมว่าไม่รอด
เฮ้ยกูเจไดเว้ย กูเจไดให้เกียรติกูบ้าง มาดิ <laughs> กูตายกูตายแน่กูตายแน่แน่ มาดิสองสามสี่ห้าโอ้ย ไอ้
คุณแรงครับ โอ้ยมันมาหา
การที่ยากกว่าการหนึ่งหนึ่งกับบอสนี่คือการเข้าไปกู้ของอ่ะ
มัน
คุณดูคุณดูเดี๋ยวผมจะ stealth ผมจะ
ไม่แล้วมันตอบ
stealth เข้าไปดูดของเว้ยเนียนๆคอยดูว่าเดี๋ยวซอมบี้มันจะไม่รู้เว้ย
คุณจะสเตลยังไงฮะ
ซอมบี้อยู่ตรงของสามตัวพี่ไม่รู้ได้ไง
เออ โอ้โหเฮ้ยอย่าอย่าใจเย็นๆเดี๋ยวก่อน ค่อยๆเฮ้ย อย่าดิ
เดี๋ยว
โอ้โห
คิด
ตอนนี้ผมรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นสายลับสุดๆเทพซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ดเลยตอนนี้
Mission Impossible เลย
เออโอ้โห เหมือนมาขโมยของแล้วดาบนี่แพงสัตว์รัสเซียเลยนะ อันนี้ไม่ใช่ถูก
กูไม่มีปืนอย่า
ๆแล้วก็มีโอ้โหตอนนี้ security นี่
พี่ตีผมแทงให้เปล่า
แน่นหนามาก แทง
ผมแทงให้ไหม
ว่าต้องแทงให้ด้วยวะ
ไปเพื่อดาบเลเซอร์
มอส
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนกูเอาคนเดียวได้
คุณมอสคุณมอสล่อคุณมอสล่อเร็ว
มา
เออมอสไปไปแทงไปมอสแทง มอสลากมาไป
วิ่งล่อให้หมดนี่เลยนะ
นี่นี่ตัวตัวที่มันอยู่ข้างหน้าพี่อะมอสมันเห็นกูป่าวะ
พ่อก็มา
มอสมาแทงตัวแถวนี้ก่อนมอส
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่แทงบอส
มอสมาแล้วอ่ะ
มอสมานี่อ่ะไอ้เหี้ยนี่เห็นแล้วเห็นแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วเห็นปะวะเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆมันไม่เห็นเว้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไม่เห็นไอ้สัตว์
เห็น ไปแล้ว
อุ้ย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 ดาบดาบมอสแทงมอสเร็วๆแทงมอสเก็บ
อุ้ย บอส
มอส ไอ้เหี้ยเอ้ยกูเอาดาบมาทิ้งเนี่ยแท้
เฮ้ยคุณติ๊บ
ครับ
ผมผมรออยู่ไปไปไปเลยไปเลย เร็วเร็วเร็ว
เออ เออเออเออ
พี่ติ๊บผมพาผีมาเล่นด้วย
เออมอสมอสพาลากลากไปแถวนั้นก่อน เดี๋ยวขอ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเพื่อน โอ้โหแม่งโคตรตื่นเต้นมอสมอสอย่าพานมาแถวนี้นะมอส เฮ้ยกูกูไม่เล่น <laughs> มอสกูไม่เล่นนะเว้ย
อุ้ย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 
กูไม่เล่นด้วยมอสอย่ามอสอ้อมเลยมอส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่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 คุณมอสไปทางอื่น
มอสไปทางอื่น
คุณติ๊บเดินเลยเดินเลยคุณติ๊บ
เข้าเข้ามาอ๋อ
โอ้มอสลาก่อน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
มอสลาก่อน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอู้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 
เดี๋ยวเปลี่ยนกระเป๋าแป๊บ โอ้โห
เฮ้ย
อย่าอย่า
คุณติ๊บ
ดาบครับ
เห็นกองของผมไหมอยู่ตรงไอ้ตัวแดงๆที่มีตรงซ้ายมือคุณติ๊บอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ก่อน
อย่า อย่า
เออ
เออนี่แหละ
หันไปซ้ายหน่อยหันไปซ้ายหน่อย
อย่า
มา มึงทำน้องกูเหรอหนึ่งหนึ่งเด้ มาเด้
ขอเสียงหน่อย
มาอ้าวไม่กลัวด้วยไม่กลัวด้วย มาเด้สองสามสี่ห้าโอ้ย ไอ้
แม่
เอาพวกเรา มองเห็นศัตรูที่อยู่ในเบื้องหน้าของเราไหม
เห็นแล้ว
มันชื่อว่าบอสไททันมันโหดมากแต่ด้วยความเป็นอัศวินเจไดของเราเราจะปราบมันด้วยดาบเลเซอร์ อันทรงพลังเล่มนี้
หุยอ่ะ
วิอา เอาว่าเอาเลยอะไปลุยมากเลยมาดิ
ลุยแม่งเลย
หนึ่งหนึ่งอะไม่ไหวหรอกมันต้องลุม มันต้องลุมเด้ลุมลุมเด้ลุมเด้ลุมลุมเด้ลุมเด้ลุมเด้
เอาไอ้
ก็ ละ
โอ้
เฮ้ยตายมาเลยเหรอ โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
โหสัตว์โอ้โหมาดิ
เมื่อกี้เมื่อกี้เลือดครึ่งตัวอยู่
เร็วๆรีบรีบเลย รีบเลย
เมื่อกี้เลือดครึ่งตัว
เร็วๆคุณก้อง
หายวับไปกับตา
รีบลงมาเดี๋ยวนี้เลย
รับทราบข้ากำลังจะไป
โอ้ย ทำไมต้องเหลือเพียงคนเดียวด้วยวะ
แม่
โอ้โหชิบหายแล้วชิบหายแล้ว มาเลยมาเลย
ลาก่อนท่านผู้นำ
เอาสิ เอาดิ
เราจะจดจำคุณไว้ในฐานะผู้กล้า
หนึ่ง สอง โอ้โห คุณก้องเดี๋ยวก่อน แล้วแม่งยืนอยู่รอความชิบหายกูด้วยหนึ่งสอง เอากูจับไต่มันได้ละมาหนึ่ง อุ้ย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 ยังยังยัง หนึ่งสอง มาดิมาดิสเต็ปนี้หนึ่ง อุ้ย หนึ่งโอ้ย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 ใจเย็นหนึ่งสองโอ้ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อน
เดี๋ยว
กล้องเร็วๆหนึ่ง
เออกำลังไป
สอง หนึ่ง
เดี๋ยว
สองโอ้ยโอ้ยอย่ามันตบทีที่สามได้ตบทีที่สามมันคือตายเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวบ้านข้างๆเฮียนี่เป็นไงวะช่วยคุณด้วย
โอ้ โอ้ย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 
เรียกตำรวจ
ดีเอ็กซ์จะหมด ดี เอ็กซ์ จะหมดเดี๋ยวเฮ้ยผักยกได้เปล่าวะเอาดิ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 
กดพอสฮะเห็นเห็นปุ่มพอสไหม
พอดยังไงวะหนึ่งสองโอ้โห โอ้โห
ไอ้เหี้ย
คุณก้องเอ้ยคุณก้องช่วยผมด้วย
กำลังไป
โอ้ยคุณก้องเร็วๆด่วนเลยด่วนเลยด่วน
หน่วยกู้ภัยมาแล้ว หน่วยกู้ภัยไม่ได้กระสุนมาด้วย
หนึ่งสองอุ้ยสองทีไม่โดนด้วยว่ะ
เฮ้ยล่อนไปไกลกว่านี้หน่อย
เร็วๆๆคุณก้องเร็วๆด่วนเลยผมเห็นคุณละใช่ไหมตรงนั้นคุณใช่ไหม
ใช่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 
อืม เร็วๆเร็ว
อีทมี ล่อนไปไกลๆหน่อย
โอ้โหกูจะตายแล้วคุณก้องกูจะตายแล้ว ช่วยกูด้วย
ผมจะจดจำคุณไว้ในฐานะผู้กล้าฮะ
โอ้โหผู้กล้ากูไม่ต้องการไม่อยากตาย
เฮ้ย
คุณก้องโอ้ stamina หมดลาก่อนคุณก้อง เราจะมาพบกันใหม่คุณก้อง สานต่อที
จริงงั้นเหรอเราจะมาพบกัน
สานต่อที เร็วคุณก้อง
กำลังหากระสุนอยู่
มึงเอาเหี้ยนี่ เอาเอาไอสัตว์มาดิวางกูวางเรื่อยๆแล้วกูวางเรื่อยๆแล้วเอาดิ เอาดิโอ้โหคุณก้องเร็วๆเออนั่นแหละล่อนไปล่อนไป ล่อนไป เออนั่นแหละคุณก้องลุมดิเออยิงมันหนึ่ง โอ้ยโอ้ยกูตายนั่นแหละกูว่าแล้วไอ้เหี้ยเอ
เอาตาย้อีกแล้ว
ย <laughs> ผมว่านะเอาดาบไปตีมันเนี่ยยังไงมันก็ไม่ตายว่ะต้องมีคนยิงเว้ย
เออ
เดี๋ยวผมเข้าไปล่อมันเองแล้วพวกคุณคอยยิงโอเคป่ะ
ได้
ผมจะสละตัวเองเองมา หนึ่ง สองสามไปโอ้โหไม่เคยกลัว ผลปืนพร้อมไหมผลปืนเออนะยิงเข้าไปมึงเอาปืนให้มันแรงๆหน่อยดิวะหนึ่งสองเออแหละยิงเข้าไปเออยิงให้มันหนึ่งสองโอ้ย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  มันต้องหนึ่งสอง หนึ่งสอง เออยิงเข้าไปเพื่อนยิงหนึ่งสองมันต้องตายดิวะ หนึ่งโอ้ เมื่อไหร่มันจะตายวะเนี่ย หนึ่งโอ้ หนึ่งโอ้แค่หนึ่งกูยังฟันไม่โดน
แม็กกูจะหมดแล้ว
ยิงไปหนึ่ง
ไม่มีสุดเลย
สองโอ้โห ยิงเพื่อนยิงหนึ่งสองมึงต้องตายดิ อานุภาพนี่ของดาบเลเซอร์นะเว้ย โอ้เลเซอร์นี่สินค้าคุณภาพดีมีคุณภาพครับราคาถูกมาดิมาดิ หนึ่ง
จะหมด
สองโอ
ไอ้ผีจังไร
้ นี่มึงมายิงจ่อยๆนี่เอาดาบมาฟันไหม หนึ่งสอง โอ้
เดี๋ยวนะ
โอ้ย
หนึ่งสอง มาทางนี้ทางนี้สนใจกูหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทางนี้เว้ย เฮ้ยทางนี้เว้ย หนึ่งสอง โอ้โห นัวมาก
ปืนกูแม็กจะหมดแล้ว
โอ้ย
ยิง
แม็กจะหมดแล้ว
เว้ย
หนึ่งสองมึงจะอึดไปไหนเนี่ย อุ้ยคุณก้องเร็วคุณก้อง
เอาโล่ไปเลย
คุณก้องล่อมาโอ้ยเหี้ยกูตายอีกแล้ว
ลาก่อน
เอ้ยสู้มันสู้มันเดี๋ยวผมเอาเอาปืนโหดๆมายิงมันเลย มอส คราวนี้คราวนี้มอสแทงดิมอส
ฮะ
<coughs> คราวนี้มอสแทงดิ
เอาเฮฟวี่มา
เอา heavy เหรออ่ะเอา heavy ไป เออ
ผ่านการซ่อมบำรุงยัง
ไปมอสลุย
อีสีผมนี่มันหมดแล้วนะ
มอสลุยดิลุยดิ
มันอยู่ไหนอะ
นู่น
เนี่ย โอ้โห
เจอของจริงหน่อยเด้ เจอหน่อย
เฮ้ย มานี่ ปรับกล้องไว้ก่อน
เออ
ไม่ถนัด
เออ อืม
ไป
มึงจะไฟเหรอ
ไป โอ้โห
โอ้ มอสไอตัวแทงกูตายไวจังวะ คุณก้องโอ้โห เอา เอ ดับเบิลยู มา โอ้ คุณก้องยิงคุณก้อง คุณก้องยิง
ยิงบ้าแล้ว reload อยู่
มาทางนี้หนึ่งสองโอ้โอ้ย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  ทางนี้เพื่อนทางนี้เพื่อนหนึ่งสองโอ้ หนึ่งโอ้ยไป หนึ่งสองโอ้ยฟันไม่โดนเว้ยกล้องยิงกล้อง หนึ่งอู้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  อู้อู้อู้ อู้อู้อู้ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเอ้ยชั่ว scope ส scope
นี่ปืนผมจะพังแล้ว
scope ยิงไม่โดนด้วยนะเออ เออ
อู้ไอ้เหี้ยปืนพัง
เออปืนบัง ยิง ง่องแทงไปคุณก้องแทงไปคุณก้อง
ปืนพัง
เออ คุณก้องวิ่งมาทางนี้คุณก้อง อืม
นี่กูจะหาจังหวะเปลี่ยนปืนยังไงวะ
ยิงลมคมกิบ ยิงลมคมกิบผมเองคุณก้องมาทางนี้ โอ้โอ้กูถือยาไปฟันมันทำไมวะเนี่ย หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งเออคุณก้องยิงไป นั่นแหละ อืมโอ้ย มึงต้องตายดิวะ ทำไมมึงไม่ตายวะ โอ้ย อืม
คุณตีฟครับ
ครับ
ลูกหมดแล้วครับ
ลูกหมด ผมเอง คุณก้องแทงไปผมเอง
แล้วมึงจะเอาแล้วมึงจะเอาแล้วมึงจะเอา
ผมเองโอ้ยเล่นกูทำไม เล่นกูทำไมเนี่ยโอ้ย หนึ่งสอง โอ้ยคุณก้อง ไม่ It's been a long way โอ้ย โอ้ยมอสมอสเร็วมอส ของกูเอง โอ้ยโอ้
มอนมาพูดก่อน
ยมึงอะไรนักหนาเนี่ยกูยอมตายก็ได้วะ โอ้ย คุณก้อง
ระวังพี่ติ๊ก
ลาก่อน ลาก่อน อุ้ยชุบชุบหลบแบบดิจิตอล ชุบ
แล้วเรา
โอ้
ก็จะจำกันไว้ตลอดกาล
เออ ผมชักจะเหนื่อยแล้วนะตอนเนี้ย ชุบ
ลาก่อนคุณตี
โอ้ยไม่ลาไม่ลาไม่มีลาหรอก ไม่มีลาหรอก โอ้เอาสไนมาดวลกับบอส กูคิดได้ไหนวะเนี่ย ดาบเลเซอร์ก็มี มึงยังไงวะ มาดิ
นี่โคตรจะเหนื่อยเลย
มาดิ โอ้ มีใครจะลงมาช่วยผมไหม ผมจะตายแล้ววะ ลาก่อนแล้วกัน ลาก่อนแล้วกัน โอ้โห เป็นการหนึ่งหนึ่งกับบอสที่ ยาวนานมาก สู้กันหามรุ่งหามค่ำ โอ้โห เอ ดับเบิลยู นี่มันลั่นช้ามากเลยอะ อ่ะติดพิษเข้าให้ โอ้ย พอยาหมด ลาก่อนดาบเลเซอร์ ลาก่อน เอ ดับเบิลยู ลาก่อนทุกอย่างที่สร้างมา
ทำตกไปเลยนะ เดี๋ยวผมไปโดให้
เออ ผมเอามาสิบกว่าแม็กอะแม็ก เอ ดับเบิลยู อะ อู้ ลาก่อนวะ ลาก่อนอันนี้จริงจัง อันนี้จริงจัง โอ้ย โอ้ยิงไม่โดนด้วยนะ
อย่าเพิ่งรีบตาย
กูตายแล้ว ยันมาได้ขนาดนี้ก็สุดยอดแล้ว มอส มอสเร็วมอส
ครับมาแล้ว
มอส มอสเอื้อ
อย่าเพิ่งตาย
มอส มอส
ติด
ยาพี่หมดมอส มอส โอ้มอสเอื้อเอื้อมอส โลกนี้ช่างมืดมิดมอส มอส ทุกอย่างของพี่มันเริ่มมืดมืดลงมอส มอส มอสนี่คือภาพสุดท้ายเออมอส มอส นี่คือภาพ สุด ท้าย
โอ้ยมึงมายังไงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไม่